และแล้วนะครับ พรุ่งนี้แล้วก็จะเป็น เวลาที่เกมนี้ได้เปิดขึ้น กับเกม Final Fantasy เจ็ด Battle Royale นะครับ ก็ ไม่มีอะไรต้องพูดมากฮะ เตรียมตัวให้พร้อม เลือกอาชีพให้ดีๆนะเพราะมีอาชีพหลากหลายจริงๆ การต่อสู้ฆ่าฟันนะฮะ เอาชีวิตรอดและเป็นผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว นี่กระโดดกระโดงกระโดดมีครบนะฮะ สัตว์ลงสัตว์เลี้ยงก็มี อยากจะเป็นอะไรก็เป็นได้ นักเวทก็ใช่ย่อย summoner ก็มี แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยัง ที่จะฟาดฟัน ไปกับทุกชีวิตในเกม Battle Royale เกมนี้ มาร่วมกันเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่กันเถอะ กับเกม Final Fantasy เจ็ด The First Soldier เอ้ย เอาเพื่อนๆก็ต้องมาย้ำกันอีกรอบนะฮะสำหรับ Final Fantasy เจ็ด นะฮะ The First Soldier ทหารรับจ้างคนแรกหยอกหยอกทหารคนแรกเฉยๆนะครับ ก็ถามแล้วนะว่าจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่กันหรือยังเออพรุ่งนี้แล้วนะเพื่อนๆ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนต้องรีบลงแล้วนะ เพราะว่าถ้าลงทะเบียนตอนนี้นะฮะ คุณจะได้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้ฮะ ไข่โจโกโบะนะฮะ หน้ากากของชินระเป็น skin นะฮะ skin รถ มอไซค์นะครับผม skin รถจี๊ปนะครับ vehicle นะฮะ ก็จะเป็นรถในเกมอะเนาะขับในเกม แล้วก็ที่สำคัญเลย skin เฮลิคอปเตอร์ของบริษัทชินระนะ โอ้โห support อย่างแรงเลย เหมือนกับว่าบริษัทชินระนี่ร่ำรวยมหาศาลนะครับผม ซึ่งตอนนี้เขาก็ ยอดสมัครเนี่ย ผ่านพ้น สอง ล้านไปแล้วนะครับ ก็จะแจกจับจ่ายให้ทุกคนแน่นอนนะฮะ รีบไปลงทะเบียนกันเลย หรือไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนหรือไม่แต่เท่าที่อ่านดูแล้วเหมือนจะแจกทุกคนแต่ยังไงก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียสิทธิ์นะฮะ อยากให้ทุกคนไปลงทะเบียนก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะครับในเกมนี้แน่นอนฮะ Final Fantasy เจ็ด The First Soldier นะครับผม โอ้โห ตื่นเต้นจนไม่ไหวนะครับ ตื่นเต้นจนไม่ไหวแล้วนะทุกคนนะ ยังไงก็ต้องมาเจอกันแน่นอนนะฮะสำหรับเกมนี้เดี๋ยววันไหนเรามา on air ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้พอนะฮะ เอาไว้ให้กันตอนเกมเปิดดีกว่านะครับ โอเค แล้วเจอกันในเกมนะครับทุกคน นอกจากเกมโปเกมอนยูไนผมว่าเกมนี้นะน่าจะเป็นเกมหลักอีกเกมหนึ่งนะครับ อ่ะ บ๊ายบายครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ